ทุกคนเนี่ยที่เกิดมาไม่มีใครไม่มีทุกอย่ทุกคนมีทุกหมดมีทุกมากหรือน้อยเท่านั้นพระศาสดาเห็นเลยว่าขณะจิตเดียวที่ไม่มีความทุกข์เลยเนี่ยไม่มีเลยสําหรับปุถุชนในโลกเนี่ยเว้นอลหันขีนาศบเท่านั้นที่ไม่มีความทุกข์แม้ชั่วขณะจิต เรานั่งสมาธิเนี่ยเราลองนั่งสมาธิรู้ลหมหายใจเข้าออกเนี่ยนะยมว่ามีไหมสักครั้งหนึ่งที่ไม่มีสักขนาจิตที่ไม่คิดอกุศลหาวไม่ได้เลยนะนั่งสิบครั้งก็มีสิบครั้งนะนั่งร้อยครั้งก็มีร้อยครั้งใครสามารถที่ไม่คิดอกุศลได้เลย แม้เท่าปลายขนทรายที่เข้าไปสัมผัสพระองค์เปรียบเทียบปลายขนสัตว์ในส่วนที่สุดไม่สัมผัสอกุศลเลยใครทำได้อย่างเนี้ยพระศาสดาจะพยากรณ์ว่าคนนั้นจะประลรินิพานในปัจจุบันในอัตภาพเนี้ยก่อนตายปรินิพานแน่นอนอเนี่ยพระองค์บอกวิธีไปแล้ว ดังนั้นถ้าเราอยากจะปรินิพานในปัจจุบันเนี่ยไม่ยากเลยอยู่ที่ความเพียรทํำยังไงให้จิตมันเป็นกุศลตลอด24ชั่วโมงทุกวินาทีทุกเซียววินาทีไม่สัมผัสอกุศลเลยปุ๊บเนี่ยยมปรลินิพานแน่นอนตามการพยากรณ์ของพระศ,าศ,าศาัสดาหรือกําลังมีความทุกข์แล้วอยากจะแก้ทุกข์ใช่ไหม,มเหมือนยศกุลบุตรเนี่ยลูกคนรวย เกิดความทุกข์มากเดินเข้ามาในป่าบอกที่นี่วุ่นวายหนอที่นี่ขัดข้องหนอมาเจอพระเจ้าพอดีพระเจ้าก็เลยตอบสวนไปว่าที่นี่ไม่วุ่นวายที่นี่ไม่ขัดข้องยัสสาก็เลยเอยสนใจนะมาขอฟังธรรมะหน่อยเพราะว่าประสบความทุกข์ในชีวิตของตัวเองไม่มีวิธีแก้